สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๋ยจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของปุ๋ยในนอร์เวย์นะคะ ซึ่งเป็นทริปการเดินทางที่แบบสั้นมากๆ 5-6 วันนะคะ เดินทางจาก Stavanger ไปที่ Utne นะ
ขับรถมาขึ้นเรือเฟอร์รี่ที่หมอกทวีกาอาสวเกน พอออกมาจากเรือนะคะ ขับมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอปั๊มน้ำมัน ก็จะมีขายผักผลไม้สดนะคะ มีเนปะ อันนี้เป็นกุลรูนะคะ สดมากๆเลย แล้วก็จะมี ตัวนี้นะคะโคลาบีนะคะ มีนิโคน แล้วก็มีสีแดงๆนี่ radish นะคะ ซึ่งอร่อยมากๆเลย ทานแบบสดๆในรถ นี่มีโทมัส มีเชอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ ขับต่อมานะคะ ก็จะเจอน้ำตกโลตโฟสออดดาคอมมูนนะ อันนี้นักท่องเที่ยวจะจอดถ่ายรูปกันนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่มากๆ แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ข้างๆก็จะมีขายของฝากนะคะ นี่ตัวนี้เอาไว้ติดตู้เย็นนะคะ ก็จะมีแก้ว มีหมวก มีเสื้อผ้าอะไรของฝากที่เป็นของคนนอร์เวย์นะคะ นี่ก็จะมีแบบธงชาติติดแบบนี้เลย สวยน่ารักน่าซื้อมากๆ ขับต่อมาถึงอืทนะจะเจอโรงแรมอืทนะโฮเทลนะคะ เป็นโรงแรมแห่งแรกของประเทศนอร์เวย์เลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เช้าวันถัดมานะคะ ปุ๋ยก็ได้ไปทำบุญที่วัดอุบลมณีนะคะ แล้วก็ตั้งใจขับรถไปที่สระมรกตนะคะ แต่ว่าฝนตกค่ะ ก็เลยขับรถกลับมา แล้วก็ไปแวะที่สวนเชอรี่นะคะ สวนเชอรี่ของพี่หนุ่มพี่เขียวนะคะ หลังจากนั้นที่เราเก็บเชอรี่เสร็จแล้ว เราก็ได้ไปตกปลากันค่ะ แล้วก็นำปลามาย่างแบบสไตล์มนุษย์หินนะคะ แบบนี้เลย น่ากินใช่ไหมล่ะ เช้าวันถัดมานะคะ ปุ๋ยก็ออกเดินทางนะคะ ไปที่วอสนะคะ ก็ออกกันตั้งแต่เช้าเลย เนี่ยค่ะ อยู่ที่สวนสาธารณะก็จะแชะถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ขับผ่านน้ำตกนะคะ แล้วก็แวะแชะถ่ายรูปอีกนิดนึง หลังจากนั้นก็เข้าที่พักค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ขับรถไปที่สเต็กกสเตนนะคะ ทางก็จะเป็นแบบนี้เลย ทางคือแบบแคบมากๆ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวนกันก็ลำบากมากๆเลย แต่ว่าเป็นสถานที่ที่แบบว่าไม่ต้องแบกเป้ขึ้นนะคะก็เดินไปสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วทุกคนก็แบบจะมายืนกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะแชะภาพสวยๆกันตรงนี้นะคะ ซึ่งวันนั้นที่ปุ๋ยไปนักท่องเที่ยวก็เยอะมากๆ เพราะว่าเป็นวันที่อากาศดีมากๆอะค่ะ นี่จะได้รูปสวยๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ขับรถต่อไปที่ฟลอมนะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นรถไฟสายโรแมนติกนะคะ แต่ว่าตัวปุ๋ยเองอะไม่ได้ขึ้นรถไฟหรอกนะ แต่ว่าขับมาเฉยๆ ก็เดี๋ยวถ้ารอบหน้าได้มีโอกาสมาเที่ยวอีกนะ ก็จะเป็นสักฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็อาจจะมานั่งรถไฟสายโรแมนติกดูค่ะ ปุ๋ยก็เดินดูทิวทัศน์นะคะ ธรรมชาติความสวยงามนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศดีมากๆเลย ก็พาเด็กๆเล่นอยู่สักพักนะคะ ถ่ายรูปกัน แล้วก็เราก็เข้าไปนั่งทานพิซซ่ากัน นี่เป็นพิซซ่าสายโรแมนติกเลยนะคะ เช้าวันถัดมานะคะ ปุ๋ยก็เดินทางไปที่แบเกนนะคะ ก็เป็นเมืองสุดท้ายแล้วค่ะที่ปุ๋ยจะไปเที่ยวนะคะ ก็อุโมงค์เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ก็สวยทุกอุโมงค์เลยนะคะ มาถึงแบเกนแล้วนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่อากาศดีนะคะ อันนี้ถึงที่พักแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เลยที่พักก็สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็ช่วยกันกับลูกๆนะคะ ปูผ้าปูที่นอนนะคะ พอปูผ้าปูที่นอนเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องไปเดินเล่นในเมืองนะคะ ก็เดินออกไปเล่นในเมือง ก็จะไปเจอเทศกาลถนนอาหาร แล้วก็ มีทิวลี่ด้วยนะคะ โชคดีมากๆเลย มาเที่ยวแบเก้น1วันแล้วฝนไม่ตกนี่คือแบบว่าถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ ก็เดินไปเดินมาก็เริ่มหิวแล้วนะคะ อันนี้อากาศดีมากๆแล้วคนเยอะมากๆเลยค่ะ ปุ๋ยก็ไปแวะ ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ แวะทานร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ ไปต่อด้วยร้านอาหารไทยนะคะ เช้าวันถัดมานะคะ ปุ๋ยก็เดินทางกลับบ้านนะคะ ที่ Stavanger นะคะ ทริปนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่สั้นๆแล้วมีความสุขสนุกมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย